อีกหนึ่งเรื่องครับทางด้านของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับก็ได้มีการบวงสรวงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่เหียน้อยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสามปีนะครับช่วยเหลือประชาชนจากปัญหาอุทกภัยครับ ที่พื้นที่ก่อสร้างโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่เหียน้อยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายธเนศพลธนบุญยวัฒน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่เหียน้อยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับและมีการประกอบพิธีบวงสรวงเทวดาทางพราหมณ์เพื่อให้การก่อสร้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยครับ
ด้านนายพาดลถาวรกฤชรัตน์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำเปิดเผยว่าโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เหียน้อยเกิดจากประชาชนในพื้นที่หมู่สามตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้ถวายฎีกาขอพระราชทานโครงการดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่โดยคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างรวมสามปีซึ่งหลังจากแล้วเสร็จก็จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืนไปฟังเสียงท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำค่ะ
เมื่อทำแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ พื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็จะช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของประชาชนนะครับในเรื่องของการช่วยกันป้องกันน้ำท่วมนะฮะแถวแถวแถวตำบลแม่เหียนะฮะ ซึ่งจะช่วยเรื่องของการน้ำท่วมเป็นที่เก็บน้ำแล้วก็สามารถเอาน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เหนือกว่านั้นนะครับเนื่องจากตรงนี้พื้นที่ใกล้ นะครับกับ จังหวัดเชียงใหม่มากนะฮะอยู่อำเภอเมือง ก็จะช่วยในเรื่องของจะมีโครงการนะฮะโครงการราชพฤกษ์โครงการหลวงนะฮะอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพเองนะฮะก็ได้ใช้น้ำจากตรงนี้นะฮะในช่วยเรื่องของการดับไฟป่านะครับ
สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่เหียน้อยนะครับพร้อมระบบส่งระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีพื้นที่ดำเนินการทั้งหมด แปดสิบเก้า เป็นเขื่อนดินนะครับความสูง สามสิบเอ็ด เมตรยาว สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรมีความจุ หนึ่งล้านสองหมื่น ลูกบาศก์เมตรด้วยกันครับ